โอเคทีนี้ส่วนที่ผมจะแชร์เพิ่มเติมก็จะเป็นเรื่องของการ Scan หุ้นนะครับ Scan หุ้นตามเงื่อนไขว่าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันใช้อะไรยังไงบ้างนะครับส่วนเรื่องตัว indicator ก็พยายามลองหาความรู้เพิ่มเติมกันจาก Google นะครับ วิธีการสแกนก็กดมาที่นี่อ่านี่ครับ พอดีเวอร์ชันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ วิธีการใช้งานสแกนนะครับเราก็เปิดขึ้นมา เราก็ต้องเลือกที่นี่ก่อนนะครับก็คือตัวเลือกหุ้นที่จะสแกนเราอาจจะสร้าง wish list เราอาจจะสร้าง อะไรมาก็ว่ากันไปสมมติผมใช้ทั้งตลาดเลยคือเซตนะครับเลือกเอาทั้งหมดเลย add เข้ามานะครับแล้วก็กดโอเคนะครับนั่นแหละ portfolio ผมคือเซตพารามิเตอร์ที่จะสแกนอะไรบ้างเราก็เลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีค่าเก่าๆของมันอยู่เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ new นะครับ ผมจะทำแบบ full scan นะให้ดูเลยนะครับสแกนอะไรบ้างนะครับนับต้อง นับคือถอยหลังไปหนึ่งหนึ่งบาร์นะครับใช้ time frame daily นะครับ คือผมจะให้มันขึ้นมาหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกวิธีการกรองการเลือกอย่าง เอ ดี เอ็กซ์ เรา add เข้ามาเราก็จะมาคลิกที่ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็คลิกที่ edit เราก็จะมาดู config มันนิดนึงบอกว่า เราจะเอา เอ ดี เอ็กซ์ ที่เท่าไหร่ปกติผมใช้ตัว เอ ดี เอ็กซ์ สิบสาม นะครับ เอ ดี เอ็กซ์ ที่ ข้างบนแล้วก็เอาค่าตั้งแต่สักสามสิบขึ้นไปนะครับก็จะกรองขึ้นมาให้ Auto Channel Auto Channel มีอะไรบ้างไหนดูซิ โอเคไม่ได้ใช้นะครับ Auto Channel ผมไม่เอา delete ออก Volume Volume add เข้ามาดูซิ Volume Volume นี้ก็จะไม่ไม่สแกนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะไปคำนวณกับตัว ราคาอีกนะมันจะวุ่นวาย ก็ remove ออกไม่เอา ซี ซี ไอ ไม่ใช้ไม่ใช้แก่ wave สาม ผมจะสแกนหา wave สามนะครับ เอ่อตรงนี้เป็นเป็น trick ที่ผมใช้สำหรับเวลาที่ผมสแกนพวก forex อะไรพวกนี้นะครับ คือตลาดบางตลาดเราเล่นได้ทั้งขาขึ้นและขาลง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมต้องการเอาเฉพาะขาขึ้นผมก็จะเลือกเป็น up แล้วก็กดโอเค พอเสร็จแล้วผมก็จะ add wave สามอีกทีหนึ่งนะครับแล้วผมก็มา edit เป็นขา ลงอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้แล้วว่าหุ้นตัวนี้ขาขึ้นขึ้นแรงอันนี้ลงลงแรงนะอันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดู wave สี่ wave สี่ก็ add เข้ามาได้ครับ เอฟ สี่ edit ก็เป็น wave สี่ขาขึ้นนะครับ แล้วก็ add เข้ามาเป็น wave สี่ขาลงแล้วก็ edit อย่างนี้นะครับ down นะครับ wave สี่ channel ไม่ได้ใช้ wave ห้าลองดู wave ห้า wave ห้าเราก็แก้เป็นขาขึ้น Wave ห้านะครับเราก็แก้ครับเป็น wave ห้าขาลงนะครับ เจ ที ไอ ไม่ได้ใช้ New High add เข้ามาก็ได้นะครับเราจะได้รู้ว่าหุ้นตัวนี้ New High ไหมกี่บาร์นะครับก็สองร้อยโอเค New Low ล่ะแต่ add เข้ามาถ้าอยากรู้นะครับกี่บาร์สองร้อยหกสิบ แมค ดี เอาไหม add เข้ามานะครับ แมค ดี ตัดขึ้น แมค ดี อยู่ข้างบน สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะครับ โอเคเอ่อ แมค ดี อยู่ล่างผมไม่เอานะ มาลองดู moving average นะครับ moving average ใช้อะไรบ้างแล้วก็เพิ่มขึ้นมา อีกดิดูซิ นะ moving average ตัวนี้ is above งั้นเราใช้นะครับใครที่เคยฟังเรื่อง moving average ที่ผมแชร์ไปก่อนนั้นนั้นในของ efin ก็จะรู้ว่าผมจะใช้ค่าอยู่ประมาณตั้งแต่ ห้า มากกว่า สิบสาม นะครับ add เข้าไป moving average add อีกทีหนึ่งนะครับ edit เอ่อสิบสาม มากกว่า ยี่สิบเอ็ด add เข้ามาอีกทีหนึ่ง edit นะครับ ยี่สิบเอ็ด มากกว่า สามสิบสี่ นะครับอันนี้จะเริ่มเช็คเทรนพวกกลางๆ move เข้ามาอีก เอ้ย add เข้ามาอีก edit นะครับ สามสิบสี่ มากกว่า ห้าสิบห้า add เข้ามาอีกนะครับ edit ห้าสิบห้า มากกว่า แปดสิบเก้า add เข้ามาอีกนะครับ edit แปดสิบเก้า มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ add เข้ามาอีก edit หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ สองร้อย นะครับ สำหรับว่าทำไมผมใช้อย่างนี้ลองไปฟังเรื่องที่ผมเล่าตัว moving average บน eFinance นะครับ ก็จะมีอธิบายว่าแนวคิดนี้มาจากไหน สแกนอะไรยังไงบ้างนะครับ oscillator breakout นะครับ ก็คือมันทะลุ ทะลุไหน breakout ขึ้นหรือ breakout ลงแล้วก็คลิก นะครับ เป็นขึ้นนะ ถ้าจะเอาลงก็ตัวนี้นะครับ oscillator peak สูงสูง edit นะครับ อันนี้ผมผมผมจำไม่ได้นะผมเคยอ่านเจอเหมือนกัน Type ทู Type วันเนี่ยนะครับขออนุญาตข้ามนะครับตัวนี้ oscillator pullback กลับจาก wave สี่นะครับ edit นะครับ pullback up นะ price range เอาราคาช่วงไหนถึงช่วงไหนนะครับผมไม่กำหนดเปิดมาแล้วแล้วกัน พี ที ไอ พี ที ไอ มีอะไรให้เรา config บ้าง up นะครับ สามสิบห้า อาร์ เอส ไอ เอาไหม Sto ไม่เอา Volume xtl ดูซิว่าเป็นเทรนไหม เทรนอะไรผมเอาเทรนอะไรบ้างเอาเทรนขาขึ้นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะก็ตั้งมาแล้วก็พอเสร็จแล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ครับฟึบ นะครับ ตรงนี้พอดีโฟลเดอร์ของตัว e-finance เนี่ย data มันจะไม่มีนะมันก็จะแจ้ง อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รอให้มันสแกนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปิดตรงนี้เป็นรอบสุดท้ายนะ โอเคครับหลังจากที่เราปล่อยให้ระบบสแกนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ ได้หน้าจอออกมาประมาณนี้ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานทำยังไงบ้างนะครับ เราก็ เนี่ยครับเปิดปิดพวกนี้เอาสมมุติว่าผมต้องการ หาหุ้นเฉพาะที่ เอ ดี เอ็กซ์ มีค่ามากกว่าสามสิบผมก็มาคลิกปิดแต่ละคอลัมน์ไปนะครับ นะคลิกไปเรื่อยๆเลยนะ คลิกไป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 สุดท้าย ชึบนะครับผมก็จะเห็นเฉพาะหุ้นที่ เอ ดี เอ็กซ์ เข้าเงื่อนไขเห็นไหมครับ เอ ดี เอ็กซ์ เข้าเงื่อนไขมีอะไรบ้างเนี่ยนะเราเห็นละ แล้วสมมติผมจะเอา wave สามขาขึ้นนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่เป็น wave สามขึ้นผมก็กดนะครับแล้วผมก็มากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อจะเลือกเฉพาะที่มันสองเงื่อนไขมันเข้ากันเห็นไหมครับ wave สามขาขึ้นและ เอ ดี เอ็กซ์ ชันนะครับ เอ ดี เอ็กซ์ มีค่ามากกว่าสามสิบอย่างเงี้ย กรอบการเลือกหุ้นของเราก็จะแคบลงมานะมี Solar มี ยู ดับเบิลยู ซี มี อาร์ เอส อย่างเงี้ยนี่คือตัวอย่างนะครับหรือถ้า บางคนเล่น ขาลงนะผมไปเล่น single stock เอาเฉพาะ wave สามขาลงอะไรเงี้ยเนี่ยนะหรือถ้าเรามีหุ้นตัวไหนอยู่ก็ระวังเลยนะครับตัวอย่างนะ นะครับเห็นกันเลยโอ้โห นะครับหรือจะเอาหุ้น wave สี่ที่กำลังพักตัวอยู่นะครับ นะเราก็ต้องตัด เอ ดี เอ็กซ์ ออกเนี่ยนะครับเอา wave สี่ เป็นขาลงที่กำลังพักตัวอยู่อย่างเงี้ยนะครับหรือจะเอาหุ้น wave ห้าขาขึ้น ที่มี เอ ดี เอ็กซ์ เห็นไหมครับหรือจะเอา wave ห้าขาลงที่มี เอ ดี เอ็กซ์ นะ หรือจะเอาเฉพาะหุ้น เอ ดี เอ็กซ์ ที่มี New High นะครับหรือที่เป็น New Low นะครับมี แมค ดี ไหมนะครับ เอาเฉพาะเนี่ยมันจะก็จับคู่กันนะใช้คู่ลักษณะพารามิเตอร์ นะครับ สมมติผมจะ หาหุ้น moving average สวยๆนะครับเนี่ยไล่เลยนะครับทั้งหมดเลยนี่เห็นไหมครับ ตั้งแต่เส้นห้าบนสิบสาม สิบสามบนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบนสามสิบสี่ สามสิบสี่บนห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบนแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าบนร้อยก็ไล่ไปนะครับนั้นเห็นเลยหุ้นอะไรที่มันอยู่ในเทรนใหญ่ เนี่ยตัวอย่างนะครับ เอ โอ ที มี เอ เอส พี พวกเนี้ยนะครับ โอ้ผมก็ว่า แจ๋วดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปทำการบ้านต่อ ปิดไปจะเอาเฉพาะอะไรเนี่ยฮะก็เลือกเอานะลักษณะการใช้งานของเขานะครับ เอาเฉพาะที่มี xtl ด้วย เอ ดี เอ็กซ์ ด้วย Moving Average ด้วยเหลือแค่นี้ สุดยอดแล้วก็เก็บนะครับเดี๋ยวผมเอาไปทำการบ้านผมเหมือนกัน อันนี้ก็คือการใช้ฟังก์ชันสแกนของเรานะครับ ตัวอย่างนะครับการกรองหุ้นด้วยทางเทคนิค ตอนแรกว่าจะทำทั้งสองเวอร์ชันให้ดูเท่าที่ไปดูแล้วในเวอร์ชันนี้น่าจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับเวอร์ชันแปดเครื่องมือมันก็จะคล้ายๆกันนะครับการ config การใช้งานทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ก็ จะขอ จบการแชร์เกี่ยวกับเรื่อง Advanced Get ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอทวนนิดนึงว่ามีอะไรขาดเหลือไหมอ๋อมีเรื่องเพจนะครับ มีเรื่องเพจผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันนี้เขาแก้ได้ไหมเพราะว่า เวอร์ชันเก้าตัวก่อนที่ผมเคยเอามาใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับตัวงั้นเพจผมขอข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาทำวิดีโอชดเชยให้นะครับขอบคุณมากครับ